นี่ ว้าว โอ้สุดยอดมากทุกคนโอ้ สมกับเป็นวัดที่สูงที่สุดของประเทศไทยจริงๆนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงวัดที่สูงที่สุดของประเทศไทยกันแล้วนะครับผมมา ดูบรรยากาศข้างในกันนะครับผมนี่ครับ ตรงจอดรถเราก็ลงไปจอดข้างล่างนะครับผมดีมากครับผม สถานที่จอดรถเยอะแล้วก็เป็นป่าไผ่ร่มรื่นนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกเราก็ต้องไปชมข้างบนกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยมาก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับผม ลองดูจากข้างล่างแล้วก็มาดูการปั้น เขาเรียกว่าปั้นปฏิอะไรกำกำอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สวยมาก อันนี้รูปปั้นม้า ม้านิลมังกรเหรอหรือเปล่า น่าจะใช่ม้านิลมังกรหรือเปล่านะ
มังกรไหม
ไหน
ยักษ์
โอ้นี่รูปยักษ์เหรอครับ โอ้โห
อ๋อไก่ไฟ
ฝั่งนี้ก็จะมีไก่เหรอ อันนี้คือตัวอะไรนะโม เป็นหัวพญานาคนะครับ ผมก็จะเป็นน่าจะเป็นสิงห์นะครับ หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นพญาครุฑนะครับผม ว้าว มีรูปปั้นเยอะแยะมากมายเลยครับ มีตันสวยๆทุกคน ว้าว
นี่ไหม
ตอนนี้เราขึ้นมาถึง น่าจะเป็นจุดสูงสุดของที่วัด ที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับผม เดี๋ยว แบงค์จะพาทุกคนเดินขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีพญานาค เก้าเศียรอยู่สองฝั่งนะครับ ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีทองนะครับผม แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเจดีย์เนาะ น่าจะเป็นเจดีย์ใหญ่ๆครับผม แล้วก็จะมี องค์เทพเทวดาเป็นรูปปั้นอยู่ณตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผม ไปกันเลย มาเด็กน้อยตีเร็ว โอ้
น้องโมได้ไหมดูสิ
อาโมตีได้ไหมครับ จับได้ไหมหนักไหม โอ้ได้เหมือนกัน โอ้
ดัมเบลจ้า
มาเร็วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในของ เจดีย์แห่งนี้นะครับผม โอ้โหออกจากตรงนี้มานะครับผม ว้าว นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมตรง เจดีย์แห่งนี้ไปนะครับเผื่อมี จุดถ่ายรูปสวยๆให้เราแวะถ่ายรูปกันนะครับผม เดินอ้อมมาก็จะมีระฆังกับฆ้องให้เราเคาะนะครับผม อันนี้ก็เป็นระฆัง อันนี้ก็จะเป็นฆ้องนะครับผม ตรงลายล้อมของ องค์เจดีย์ก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับผม
เป็นแบบพญานาคล้อมรอบ
ใช่ แล้วก็จะมี ฆ้องกับระฆังให้เราโขกไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะมีองค์พญาครุฑหรือองค์เทพนะครับผมอยู่ตรงนี้
อ๋อ เราโดดเอา
มาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรูปปั้นจิตรกรรมต่างๆนะครับผม เป็นปางต่างๆนะครับผม อันนี้ก็จะมีรูป ของ อันนี้ก็จะเป็นรูปของท่านฤาษีนะครับ ไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นไอ้พระพุทธเจ้า ชาติก่อนเนาะ
ใช่
ใช่หรือเปล่า นี่ก็นี่อันหนึ่งครับ
ใช่ นี่ก็จะมีคนมานั่งสมาธิมา
ใช่ อันนี้มีคนมาปฏิบัติธรรมกันเยอะนะครับผมที่นี่ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมี ยักษ์แล้วก็ เป็นยักษ์ยกฐาน แล้วก็จะมีองค์เทพเทวดาอยู่ข้างบนครับผม
ดอกไม้เรียงรายกันสวยมากเลย
ใช่ สูงจริงครับที่วัดนี้นะครับผม เป็นวัดที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับผม สูงจริงทั้งทางเดินขึ้นมาก็สูงชันพอสมควรพอใช้ได้นะครับ ถือว่าได้หอบอยู่ <laughs> นะครับนิดนึง
ตอนขึ้นมาคือเหนื่อยมากเลย
ใช่
เพราะมันเป็นเนินขึ้นด้วยนะ
ใช่ แต่ว่าถ้าตรงนั้นสร้างเสร็จนะทุกคนน่าจะเป็นจุดชมวิวที่แบบสวยมากนะ ไม่มั่นใจว่าเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ช่างเขากำลังทำงานไม่น่าจะขึ้นไปได้นะครับผม ข้างบน เดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวตรงที่ต่อไปนะผมว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ โอเค ไปเจอกันจุดต่อไปกันได้เลยครับ นี่ ว้าว โอ้สุดยอดมากทุกคนโอ้ โอ้เวียนหัว <laughs> เวียนหัวเลยนะครับผม ถ้ามีแบบเป็นจุดชมวิวเป็นหน้าผาด้วยน่าจะคงจะสวยน่าดูนะ แต่อาจจะมีนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นจุดไหนนะครับผม ตอนนี้ แม่ยายกับน้องเมียก็ขึ้นมายังไม่ถึงนะครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วปะ
อยู่ข้างบน
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปลงไปรอข้างล่างนะครับผมเพราะว่า กว่าที่จะลงแล้วก็ขึ้นมาน่าจะไกลพอสมควรนะครับ